สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ Welcome everyone to Star UK'Podcast นะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยถกเถียงประเด็นนะคะ ที่ว่าการพูดถึงว่าโควิด-19 นะคะ เขาหลุดออกมาจากแลบที่ประเทศจีนหรือเปล่านะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าต่อให้ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ประเทศจีนหรือว่าทางไชน่าเขาก็ยังเหมือน ยังมี การที่ ยังคุมได้หลายประเทศอยู่เลยทีเดียวนะคะ จริงๆแล้ว หลายคนนะคะในต่างประเทศก็พูดว่าการที่ไชน่าต่อให้หลุดออกมาหรือว่าไม่หลุดออกมาจาก แลบนะคะ จากเรื่องของโควิด-19 เนี่ย เขาบอกว่า ทางสหรัฐอเมริกาเขามีทุนเพื่อที่จะก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าทางจีนคือเขาอยากจะยกระดับแต่ว่าเขาก็แบบ คือเขาเหมือนไม่อนุญาตอะไรสักอย่างทีเนี้ยสหรัฐนะคะ เขาก็ให้ทุนเพื่อที่จะไปยกระดับเป็นแบบ up level ขึ้นมาของ ศูนย์ที่จะตรวจไวรัสอันนี้นะคะ ศูนย์ไวรัส ของเขาอะนะคะ ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดมันหลุดออกมาจริงนะ มันก็คือ ทุนที่ได้มาจากจีนนั่นแหละ ทุนที่ได้มาจากสหรัฐนั่นแหละนะคะ ที่เป็นของจีนนะคะ แล้วก็หลายคนก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะยังไม่มีผลรับรองที่แน่นอนว่ามันหลุดหรือเปล่า หรือว่ามันมาจากธรรมชาติ หรือมาจากสัตว์ มาจากค้างคาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วโดยเฉพาะในประเทศอังกฤษนะคะ ก็ยังถกเถียงกัน แล้วก็ยังพูดว่าต่อให้หลุดมาจริงๆ แล้วเขาจะทำอะไรจีนได้ในเมื่อทุกสิ่งอย่างที่ มันก็ไม่ได้ทุกสิ่งอย่างแต่ว่าส่วนมากนะคะ จะเป็นของใช้หรือว่าจะเป็นอะไรเงี้ย มันก็ยังต้องใช้การผลิตที่จีนอยู่นั่นเอง เราจะไปตัดจีนออกเลยมันก็ไม่ได้สักทีเดียวนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราเองนั่นแหละจะแย่นะคะ เพราะฉะนั้นจีนก็ยังเป็นต่ออยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าของหลายๆอย่างเลยก็ยังนำเข้า จากจีนนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยทุกคนก็บอก มันต่อให้สืบสาวราวเรื่องแล้วผลออกมายังไงต่อให้จีนผิดจริงหรือจีนไม่ผิดนะคะ ผลก็ใช่ว่าจะแบบเหมือนกับว่ารบกับจีนแล้วจะชนะหรือว่าจะอะไรเหมือนกับว่ามันเป็นเหตุที่จะต้องจำยอมต่อให้มันหลุดมาจริงๆนะคะ อาจจะหลุดหรือไม่หลุดก็ต้องรอการ ทดลองการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ก็มีหลายเหตุผลที่บางคนคิดว่าไม่น่าจะนะ แต่เหมือนจีนก็คิดว่าไม่น่าจะหลุด แต่ถ้าเกิดสมมุติมันหลุดมานะคะ พี่จีนก็ไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ผิดฝ่ายเดียวแน่นอนนะคะ ก็อาจจะคิดแบบนี้ไปเนาะ พูดแล้วก็เหมือนเข้าข้างฝั่งจีนสักนิดนึง แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ เพราะว่าสหรัฐก็ไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะ การที่ หลายคน หรือว่า นักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ confirm เรื่องนี้ว่ามันหลุด 100% นะคะ ก็ต้อง รอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างไวรัส หลายสายพันธุ์นะคะ ที่เขาทดสอบหรือว่าวิจัยไวรัสนะคะ ก่อนหน้านี้ก็แบบเป็นระดับระดับไปนะคะ มีศูนย์ที่เขาไว้วิจัยไวรัสนะคะ ก็ พอมันเป็นระดับที่ไฮระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะได้ทุนช่วยเหลือจากสหรัฐมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็สิทธิเอกสารต่างๆนะคะ ก็สหรัฐก็เป็นฝ่ายรับรู้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะเชื่อหรือไม่ว่ามันไม่ใช่ จีนฝั่งเดียวที่ทำได้นะคะ หลายคนก็คิดว่ามันอาจจะเกิดสงครามครั้งที่3หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ มันมี <laughs> สิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ แต่คิดว่ามันไม่น่าจะมีเนาะ เพราะว่า ยังไงก็ ต่อให้เขาไม่ถูกกัน ต่อให้เขาจะปฏิบัติกันยังไงนะคะ แต่ในความเป็นส่วนอื่นที่ไม่ใช่สหรัฐนะคะ ในประเทศหลายๆประเทศนะคะ ก็ยังขึ้นต่ออยู่กับประเทศจีนนะคะ อย่างตัว ในอังกฤษเองก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าของที่ส่งมาจากจีนเยอะซะเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของที่ผลิตของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครได้อ่านเรื่องราวก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะรู้ว่า เขาเคยมีเหมือนปฏิปักษ์กันมา แล้วก็อยากจะ จาก คนจาก UK หรือว่าสำนักข่าวจาก UK ก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ใกล้ชิดพอสมควรนะคะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ พอไบเดนเข้ามาแล้วก็อยากจะมารื้ออีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ตอนโอบามาอยู่ก็คือ ยังไม่ได้รู้สึกว่า จะไปต่อหรือว่าจะทำต่อ แต่พอทรัมป์เข้ามาก็คือแบบ ขึ้นมาในยุคทรัมป์พอดีอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเหมือนทางทรัมป์เขาก็แบบไม่ได้ชอบจีนอยู่สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็เนาะก็พอมาถึงตรงนี้มันเหมือน เขาหมดสมัยพอดีแล้วมันเรื่องมันยังไม่จบทีนี้ไบเดนก็ต้องมาสานต่อเขาเลยกะว่าต้องตรวจสอบถึงยังไงก็ต้องตรวจสอบให้ได้ว่ามันมาจาก อะไรตรงไหนนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วต่อให้มันหลุดออกมาจริงๆก็คือไม่คิดว่าจะสามารถไปทำอะไรเขาได้เนาะเพราะว่าเราจะให้เขาใช้ยังไงนะคะ ต้องมีหลักฐานต้องมีอะไรที่แบบว่า เหมือนถ้าเป็นเหมือนเด็กทะเลาะกันแล้วถ้ามาพูดว่าใครผิดเหมือนต้องจับได้คาหนังคาเขาอย่างเงี้ยถึงได้บทลงโทษที่แบบ 100% เงี้ยแต่นี่มันไม่ใช่มันน่าจะยากอยู่นะคะ หลายๆเรื่องนะคะ ในสิ่งที่แบบเรายังไม่รู้ แต่มันก็ค่อยๆออกมาทีละนิด ทีละนิด ความจริงมันก็ค่อยออกมาทีละนิด ในความที่ไวรัสในตัวอู่ฮั่นเองก่อนหน้านี้นะคะ มันไม่ได้เกิดที่ตลาดเป็นเคสแรก คือนักวิจัยเขาก็มีเป็นติดเชื้อไวรัสอยู่แล้วด้วย 3-4 ราย ซึ่งก็ ไม่ได้แบบเป็นข่าวเยอะมากนัก แต่พอแบบมีไวรัสที่ออกมาจากตลาดนั่นก็บอกว่ามาจากค้างคาวบ้างละ มาจากงูบ้างละ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆในความเป็นคนที่ติดเชื้อไวรัสมาจากนักวิจัยก่อนเลย อาจจะแบบเป็นคนละสายพันธุ์กันก็ได้ แต่ว่าคือไม่ใช่เป็นไวรัสแรกแล้วก่อนหน้านี้ไวรัสมันก็เคยหลุดออกมาจากห้องแลบเนาะ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเชื้ออื่นๆหลายสิบปีมาแล้ว ก็มีเชื้ออื่นที่หลุดออกมาจากห้องแลบเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองศึกษาเรียนรู้กันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างในการที่ เจอไวรัสตัวนี้หลุดออกมาแล้วมันก็แพร่กลายพันธุ์แล้วก็ กลายเป็นสายพันธุ์อื่นนะคะ ตอนนี้ก็ WHO ก็ยกให้เป็นทั้งอัลฟา เบต้า แกมมา เดลต้า มีเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีความเป็น scientist ต่างๆ ก็ มีการผลิตวัคซีนอะไรออกมาก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ หลายคนก็ค่อนข้างที่จะคิดว่าควบคุมมันได้ ต่อให้มันจะแพร่เชื้อออกไปหรือว่ากลายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังสามารถที่จะโอเคมีวัคซีนป้องกันอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้รับวัคซีนนะคะ ได้รับครบทั้ง2เข็มนะคะ ถ้าเกิดว่าแล้วก็ <laughs> พอมาถึงเรื่องวัคซีนก็ยังต้องพูดกันเหมือนเดิมว่ามันก็ไม่ได้มีใคร ไม่ได้มีทั้ง 100% นะคะของแต่ละคนที่ต้องการวัคซีนทั้ง 100% มันก็จะมีการถกเถียงว่าเอ้ยตัวนั้นจะเป็นยังไงตัวนี้จะเป็นยังไงฉันจะรับหรือฉันจะไม่รับมันก็จะมี คนที่บอกว่าไวรัสดีไวรัสไม่ดีก็มีแต่พอมาถึงเรื่องวัคซีนคนที่จะแบบรับวัคซีนโดยไม่มีข้อกังขาอะไรเลยก็มีแต่คนที่แบบโอ้ไม่เอาหรอกฉันไม่อยากฉีดวัคซีนเข้าไปในร่างกายฉันไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนะคะมันก็จะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมามันก็จะมีคนแบ่งพรรคแบ่งพวกมีแบบคนที่แบบไม่ยอมรับในตัววัคซีนแล้วก็มีแบบคนที่โอ้ยมันดีควรจะใช้นะคะอันนี้ก็พิจารณาเอานะแต่ถ้าเกิดว่าให้ถามก็คือถ้าเกิดว่ามีวัคซีนนะคะมันก็สามารถที่จะ ป้องกันได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของโคโรนาไวรัสนะคะโคโรนาไวรัส 2019 นะคะแล้วก็เรื่องวัคซีนนะคะเดี๋ยว EP หน้านะคะก็จะมาพูดกันถึงเรื่องอะไรเดี๋ยวตามมาติดตามชมติดตามฟังกันใน Star UK Podcast นะคะแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Thank you very much for listening to Star UK Podcast. Bye bye for now.